สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะทำเมนูตำน้ำพริกกะปิชะอมทอดนะคะ เราก็จะมีส่วนผสมก็จะมีกุ้งแห้ง น้ำตาลปี๊บ กะปิ มะเขือพวง พริกกระเทียมนะคะ แล้วก็มะนาว แล้วก็เราจะใส่เกลือตอนเราตำน้ำพริกไปนิดนึง เป็นเมนูที่ทำตอนไหนก็อร่อยตอนนั้นนะคะ เราก็จะเริ่มทำน้ำพริกเลยนะคะ เริ่มตำน้ำพริกเลยนะคะ เราก็จะใส่กุ้งแห้งก่อนนะคะ กุ้งแห้งลงไปตำก่อนนะคะ พอตำค่ะ เราก็จะใส่พริกกับกระเทียมลงไปโขลกนะคะ เราก็จะโขลกพริกกับกระเทียมหยาบๆนะคะ ไม่ต้องละเอียดนะคะ น้ำพริกกะปิเนี้ย พริกกระเทียม มะเขือพวงเนี้ย ตำให้หยาบๆนะคะ ไม่ต้องละเอียดมากค่ะ ต่อไปเราก็จะลงกะปินะคะ กะปิลงไปตำนะคะ แล้วเราก็จะตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำตาลปี๊บ แล้วเราก็โขลกไปอีกนะคะ แล้วเราก็จะลงมะเขือพวงนะคะ ตามด้วยมะเขือพวงค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะตำ ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ หยาบๆไว้นะคะ พอเสร็จแล้วเราก็จะบีบมะนาวนะคะ เราก็จะบีบมะนาวลงไปเลยนะคะ บีบมะนาวแล้วเราก็จะใส่น้ำอุ่นนะคะ ใส่น้ำอุ่นลงไปแล้วก็ เราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ตักใส่ ชาม พักไว้นะคะ แล้วเราก็ จะทอดชะอมอะค่ะ เราก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเลยนะคะ ให้น้ำมันร้อนเราก็จะเอา ไข่ชะอมลงไปทอดเลยนะคะ กระทะร้อนแล้วนะคะ เราก็เอาไข่ชะอมลงไปทอดเลยนะคะ ทอดไปจน ให้ทั้งสองด้านนี้เหลืองเลยนะคะ ค่ะ พอเหลืองจะได้ที่อีกด้านหนึ่งแล้วเราก็จะกลับอีกข้างหนึ่งนะคะ ทอดไปสักพักหนึ่งนะคะ เริ่มได้ที่แล้วเราก็จะตักขึ้นนะคะ ค่ะ ตักขึ้นพักไว้ก่อนนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทอดปลาทูนะคะ ค่ะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ จะทอดปลาทูนะคะ ให้กระทะร้อนนะคะ เราก็จะลงปลาทูลงไปทอดนะคะ ค่ะ เริ่มร้อนแล้วนะคะ เราก็เอาปลาทูลงไปเลยค่ะ ทอดให้เหลืองทั้งสองด้านเลยนะคะ ค่ะ เรากลับด้านเลยนะคะ แล้วรอให้อีกด้านหนึ่งสุก เราก็จะเอาขึ้นเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราเอาปลาทูขึ้นพักไว้เลยนะคะ แล้วเราก็ จะไปจัดจานเสิร์ฟเลยนะคะ ผักของเราก็จะมีกะหล่ำปีหน่อไม้สด ชะอมปลาทูนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ